มงคลชีวิต มงคลที่ 4 อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม ต้นโพธิ์ต้นไทรหากปลูกไว้ในกระถาง ถึงจะไม่ตายก็ต้องกลายเป็นไม้แคระแกร็น แต่ถ้านำไปปลูกในที่ดินดี มีบริเวณกว้างขวาง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ก็โตวันโตคืน กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขาเต็มที่ เช่นกัน คนเราหากตกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เลว ถึงจะมีความรู้ความสามารถ ก็ยากที่จะเอาดีได้ แต่ถ้าอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมแล้ว ก็สามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าได้โดยง่าย ถิ่นที่เหมาะสม หมายถึงอย่างไร ถิ่นที่เหมาะสม หมายถึง ถิ่นที่สิ่งแวดล้อมดี ไม่เป็นพิษเป็นภัย แก่สุขภาพกายและใจ ยิ่งกว่านั้นยังสนับสนุนให้ผู้อยู่อาศัย สามารถประกอบกิจการงาน ในหน้าที่อันเป็นสัมมาอาชีพ ให้เจริญก้าวหน้าได้โดยง่าย และสร้างสมคุณงามความดีได้เต็มที่ ถิ่นที่เหมาะสม มีความหมายกว้าง ครอบคลุม ถึงถิ่นที่อยู่ทุกระดับ เช่น บ้านที่เราอาศัย โรงเรียนที่เราเรียน สถานที่ที่เราทำงาน หมู่บ้านชุมชนที่เราอยู่ ตำบลที่เราตั้งหลักฐาน อำเภอ จังหวัด ประเทศ ทวีป เป็นต้น วิธีอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม ได้แก่ 1. เลือกที่อยู่ที่เหมาะสม เราควรแสวงหาถิ่นที่เหมาะสม อยู่อาศัยให้ได้จึงจะเจริญ เช่น แสวงหาโรงเรียนดีๆ ที่ทำงานดีๆ ทำเลปลูกบ้านดีๆ จะบวชก็หาวัดดีๆ 2. พัฒนาที่อยู่ที่ทำงานให้เป็นถิ่นที่เหมาะสม ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ใดก็ตาม ต้องพยายามพัฒนาถิ่นที่เราอยู่ ให้เป็นถิ่นที่เหมาะสม อย่างเต็มความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เราอยู่ สถานที่ที่เราทำงาน หรือชุมชนที่เราอาศัยก็ตาม โดยยึดหลักการพัฒนาให้เป็นถิ่นที่เหมาะสมดังนี้ ลักษณะของถิ่นที่เหมาะสม 1. อาวาสเป็นที่สบาย หมายถึง เป็นที่ที่มีสภาพทางภูมิศาสตร์ดี เช่น ถ้าเป็นบ้านก็ต้องให้มีต้นไม้ร่มรื่น น้ำไฟสะดวก ถ้าเป็นโรงเรียนก็ต้องมีสุขลักษณะดี มีอากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มีเสียงอึกทึก มีบริเวณกว้างขวาง มีสนามกีฬา ถ้าเป็นที่ตั้งร้านค้าก็ต้องเป็นบริเวณที่อยู่ในย่านชุมชน การคมนาคมสะดวก ถ้าเป็นจังหวัดหรือภาค ก็ต้องเป็นบริเวณที่สภาพภูมิศาสตร์ดี เช่น ไม่ลุ่มไม่ดอนเกินไป ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปเป็นต้น 2. อาหารเป็นที่สบาย หมายถึง เป็นบริเวณที่สามารถจัดหาอาหารได้สะดวก เช่น อยู่ใกล้ตลาด หรือบริเวณที่มีการเกษตรกรรม สามารถผลิตอาหารได้เองอย่างพอเพียง และเป็นที่ที่สามารถประกอบธุรกิจการงาน หารายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ดี 3. บุคคลเป็นที่สบาย หมายถึง บริเวณที่อยู่นั้น ต้องไม่มีนักเลงอันธพาล โจรผู้ร้ายไม่ชุกชุม คนส่วนใหญ่ในละแวกนั้นเป็นคนดี มีศีลธรรม มีวินัยใฝ่หาความก้าวหน้า 4. ธรรมะเป็นที่สบาย หมายถึง ความดีงาม ความเหมาะสม ในสองลักษณะ คือ ในทางโลกหมายถึง ในถิ่นนั้นมีโรงเรียน สถานศึกษาสำหรับให้ความรู้ได้อย่างดี ตลอดจนมีหลักการปกครอง การบริหารราชการบ้านเมืองที่ดีอีกด้วย ในทางธรรม หมายถึง ในถิ่นนั้นมีพระภิกษุ หรือฆราวาสผู้รู้ธรรม เป็นบัณฑิต สามารถให้การอบรมสั่งสอนศีลธรรมได้อย่างดี หรือถิ่นที่พระพุทธศาสนาแผ่ไปถึง สามารถให้ทาน รักษาศีล ฟังเทศน์ ทำสมาธิภาวนาได้เป็นนิจ ลำดับความสำคัญของปัจจัยสี่ประการ องค์ประกอบของถิ่นที่เหมาะสม ดังได้กล่าวมาแล้ว ทั้งสี่ประการ จัดเรียงลำดับความสำคัญได้ดังนี้ ธรรมะเป็นที่สบาย สำคัญอันดับหนึ่ง บุคคลเป็นที่สบาย สำคัญอันดับสอง อาหารเป็นที่สบาย สำคัญอันดับสาม อาวาสเป็นที่สบาย สำคัญอันดับสี่ เพราะถึงแม้อาวาสจะไม่เป็นที่สบาย แต่ถ้ามีอาหารอุดมสมบูรณ์ ก็ยังพออยู่ได้ หรือถ้าอาวาสและอาหารไม่เป็นที่สบายแล้ว แต่บุคคลเป็นที่สบาย ก็จะสามารถปรับปรุงอาหารและอาวาสให้เป็นที่สบายได้ แต่บุคคลจะเป็นที่สบายได้ ก็ต้องมีธรรมะเป็นที่สบายอยู่ในจิตใจเสียก่อน เช่น ประเทศญี่ปุ่น พื้นที่เป็นเกาะ มีภัยธรรมชาติจากลมพายุ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดอยู่บ่อยๆ พื้นที่ก็น้อย อาวาสไม่เป็นที่สบาย อาหารการกินก็ไม่เพียงพอ เลี้ยงตัวเอง อาหารไม่เป็นที่สบาย แต่เนื่องจากประชากรเขามีประสิทธิภาพ ขยันขันแข็ง มีวินัย ใฝ่หาความก้าวหน้า คือบุคคลเป็นที่สบาย และมีหลักในการปกครองประเทศที่ดี มีความรักชาติ คือธรรมะในทางโลกเป็นที่สบาย จึงเป็นผลให้ประเทศญี่ปุ่นพัฒนาเจริญรุ่งเรือง จนเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกได้ ส่วนประเทศไทยเรามีสภาพภูมิศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม ไม่มีภัยธรรมชาติที่รุนแรง คืออาวาสไม่เป็นที่สบาย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ คืออาหารเป็นที่สบาย แต่ที่ยังขาดอยู่คือ คนเรายังขาดวินัย ยังมีมานะพาเคียนไม่เพียงพอ คือบุคคลไม่เป็นที่สบาย แม้เราชาวไทยจะมีพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่ทว่าเรายังเห็นแต่ความสะดวกสบายส่วนตัวอยู่มาก นำพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติเพียงบางส่วน เช่น มีน้ำใจเมตตา แต่ขาดความพาเพียรและวินัย คือธรรมะเป็นที่สบายแต่บุคคลไม่สบาย ทำให้แม้ประเทศไทยจะน่าอยู่กว่าหลายประเทศ ผู้คนมีเอื้อเฟื้อต่อกัน แต่ความเจริญของเรายังล้าหลังประเทศอื่นอยู่ ดังนั้น ถ้าเราร่วมใจกันพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี มีระเบียบวินัย มีความขยันขันแข็ง ใฝ่หาความก้าวหน้าอยู่เสมอ โดยนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติ ก็เป็นที่หวังได้ว่า ชาติไทยของเราจะมีความรุ่งเรืองก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศทั้งหลาย ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย ข้อเตือนใจ ในหลายประเทศมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัตถุมาก ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในเรื่องเครื่องอุปโภคบริโภค หางานทำได้ง่าย เก็บเงินทองได้มาก ดูเผินๆแล้วน่าไปอยู่อาศัยมาก แต่เมื่อพิจารณาอีกที อาจจะคิดได้ว่าอย่าอยู่เลย เพราะธรรมะไม่เป็นที่สบาย โอกาสที่ผู้อยู่อาศัยจะสร้างความก้าวหน้าทางใจ โอกาสที่จะสร้างบุญบารมีมีน้อย ลองคิดดูสิ คนอยู่ในประเทศเหล่านั้น ตื่นเช้าขึ้นมาก็นึกถึงแต่งาน ไม่เคยให้เวลาหรือมีโอกาสนึกถึงการทำบุญให้ทาน การรักษาศีล หรือการทำสมาธิภาวนาเลย หรือบางครั้งนึกถึงแต่ก็ไม่มีใครแนะนำให้ ดังนั้นถึงมีชีวิตอยู่ก็เหมือนคนที่ตายไปแล้ว คือตายไปแล้วจากคุณงามความดี ในประเทศไทยเรา แม้ความเจริญทางด้านวัตถุอาจจะยังล้าหลัง แต่ด้านธรรมะยังเจริญอยู่มาก เรายังมีโอกาสให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาได้เต็มที่ มีโอกาสสร้างบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ วิธีทำบ้านให้น่าอยู่ 1. ดูแลบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบ มีทางถ่ายเทอากาศได้สะดวก 2. เลือกซื้อเลือกทำอาหารให้ถูกหลักอนามัย เป็นแม่บ้านก็ต้องหัดทำอาหารให้เป็น 3. จูงใจคนในบ้านให้มีความเคารพซึ่งกันและกัน ละเว้นอบายมุข มีความขยันหมั่นเพียร มีน้ำใจต่อกัน โดยเริ่มปรับปรุงที่ตัวเราเองให้ดีก่อน แล้วจึงชักชวนผู้อื่นให้ปฏิบัติตาม 4. ชักนำกันไปวัดทำบุญ รักษาศีล ฟังเทศน์ ฝึกสมาธิเป็นประจำ จัดบ้านให้มีอุปกรณ์เครื่องเสริมสร้างทางใจ เช่น มีหนังสือธรรมะ มีห้องพระหรือหิ้งพระ กำจัดภาพและหนังสือที่ไม่เหมาะสมออกให้หมด เช่น ภาพหรือหนังสือลามกเป็นต้น และชักชวนกันสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาที่บ้านอย่างสม่ำเสมอด้วย อานิสงส์การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม 1. ทำให้ได้รับความสุขกายสุขใจเต็มที่ 2. ทำให้ได้รับความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม 3. ทำให้ได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญเต็มที่ ทั้งทาน ศีล ภาวนา 4. ทำให้ได้รู้ลาภอันประเสริฐคือได้ความศรัทธาในพระรัตนตรัย 5. ทำให้ได้ฟังธรรมอันประเสริฐคือได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า 6. ทำให้ได้รู้พระสัทธรรม คือได้ศึกษาธรรมะ 7. ทำให้ได้เห็นการประเสริฐคือได้เห็นพระรัตนตรัย 8. ทำให้ได้การศึกษาอันประเสริฐคือได้ศึกษาศีล สมาธิ ปัญญา 9. ทำให้ได้การบำรุงอันประเสริฐคือได้บำรุงพระพุทธศาสนา 10. ทำให้ได้การระลึกอันประเสริฐคือใจระลึกผูกพันอยู่กับพระรัตนตรัย 11. ทำให้ได้นิสัยไม่ประมาทโดยดู